สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมาส์ระดับเทพตัวใหม่มารีวิวครับ นั่นก็คือเมาส์ Logitech MX Master 4 ในคลิปนี้จะพามาดูดีไซน์และความรู้สึกตอนจับรวมถึงสเปคของมัน ว่ามันมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ น้ำหนักของตัวเมาส์นี้อยู่ที่ 150 กรัม ชนิดของเซ็นเซอร์ของตัวนี้ก็คือ Dark Field ความแม่นยำสูง DPI สูงสุดอยู่ที่ 8,000 DPI จำนวนปุ่มที่ตัวเมาส์นั้นมีอยู่ที่ 8 ปุ่ม รวมล้อเลื่อนด้วยนะครับ และแบตเตอรี่ของตัวนี้อายุการใช้งานของตัวนี้ใช้งานได้ถึง 70 วัน ถ้าชาร์จเต็มนะครับ การเชื่อมต่อ Bluetooth Low Energy และ USB Type C ฟีเจอร์เด่นๆก็คือ Action Ring Haptic Feedback เลื่อนเร็ว Max Speed รองรับพื้นผิวกระจก ในส่วนของตัวดีไซน์ ความรู้สึกในการจับนะครับ การออกแบบเพื่อความสบาย รูปทรงโดยรวมของเขาก็คือโค้งรับฝ่ามือ รองรับนิ้วโป้งได้พอดี ตัวเมาส์ให้สัมผัสที่มั่นคงและผิวสัมผัสดี คนที่มือใหญ่จะรู้สึกว่าจับเต็มฝ่ามือสบายดี ส่วนคนที่มือเล็กอาจจะรู้สึกว่าเมาส์นั้นยาวและใหญ่ไปหน่อยตรงท้ายมือ และก็ปุ่มคลิกของ MX Master 4 เขาออกแบบมาให้เสียงเบาลงล้อเลื่อนหลักเป็น Max Speed ที่สามารถสลับระหว่างโหมดเฟืองกับโหมดเลื่อนเร็ว มีล้อเลื่อนแนวนอนรองรับการเลื่อนซ้ายขวา และมีล้อเลื่อนนิ้วโป้ง ช่วยให้เรียกคีย์ลัดได้หลายอย่างจากนิ้วโป้งหนึ่งในจุดขายของ MX Master 4 คือระบบตอบสนองแบบสัมผัส เมื่อคุณใช้ gesture เลื่อนสลับหน้าจอจะมีแรงสั่นเล็กๆ ให้สัมผัสได้ ซึ่งช่วยยืนยันว่าคำสั่งถูกใช้งานจริงๆครับ MX Master 4 รองรับการเชื่อมต่อ 3 อุปกรณ์พร้อมกัน คุณสามารถสลับใช้งานระหว่างคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแท็บเล็ตได้อย่างราบรื่นผ่าน Action Ring หรือปุ่ม Easy Switch บนเมาส์เอง ใครที่เหมาะกับเจ้าเมาส์ตัวนี้บ้าง 1. คนที่ทำงานสาย Productivity Creator Programmer ตัดต่อ ดีไซน์ ผู้ที่ใช้งานหลายอุปกรณ์และอยากสลับเครื่องได้อย่างราบรื่น คนที่ต้องการเมาส์ระดับสูงและมีฟีเจอร์ครบ และใส่ใจเรื่องวัสดุความยั่งยืน ถ้าคุณเล่นเกมเป็นหลักอาจจะดูเมาส์ gaming ที่ออกแบบมาสำหรับ latency ที่สูงกว่านี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าอ้างอิงจากความรู้สึกของผมเองว่ามันดีจริง ๆ ถ้าใครมีคำถามสามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอาล่ะ เราไปจบคลิปกันดีกว่าครับ Logitech MX Master 4 วางขายแล้ว สามารถสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดสินค้าที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ www.speedcom.co.th ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ